พรรคคอมมิวนิสต์จีนเพิ่งประกาศปลดนายโปชิไหล เลขาธิการพรรคประจำนครฉงชิ่งออกจากตำแหน่ง หลังจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกิดคดีอื้อฉาวที่อดีตผู้บัญชาการตำรวจ
為局長，
มือขวาของนายโปชิไหล
成為薄熙來打擊黑社會嘅左右手。
ถูกจับกุมหลังเดินทางเข้าไปในสถานกงสุลสหรัฐประจำฉงชิ่ง
打過嘅大老虎包括重慶市原司法局局長文強、黑英雄。
และอยู่ในนั้นเป็นเวลากว่า 1 วันโดยไม่ทราบสาเหตุ
但2月初，重慶市委突然決定，
ทำให้ชื่อเสียงของนายโปชิไหลต้องแปดเปื้อน
王立軍唔再兼任市公安局。
ถึงแม้ว่านายโปชิไหลจะยังคงมีสถานะสมาชิกของพรรค แต่การถูกปลดออกจากตำแหน่งสำคัญเช่นนี้ ก็ทำให้อนาคตทางการเมืองของเขาจบสิ้นลงทันที ซึ่งนับเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนแวดวงการเมืองของจีนอย่างมาก เนื่องจากนายโปชิไหลไม่เพียงแต่เป็นสมาชิกพรรคระดับสูงเท่านั้น แต่ยังมีฐานะเป็นหนึ่งในผู้ที่คาดว่าจะได้ดำรงตำแหน่ง1ใน 25 คณะกรรมการกรมการเมือง ซึ่งถือเป็นกลุ่มบุคคลที่กุมอำนาจสูงสุดในประเทศ ในการแต่งตั้งที่จะมีขึ้นในปลายปีนี้ พร้อมกับการเลือกประธานาธิบดีอีกด้วย
Of them, many from the military.
นักวิเคราะห์มองว่าการสั่งปลดนาย โปชิไหลในครั้ง
The vast majority of them
นี้ สะท้อนให้ เห็นถึงความแตกแยกอย่างรุนแรงในหมู่สมาชิก
members of the Communist Party. It's the one time of the year when delegates meet.
ระดับ บนของพรรค โดยก่อนหน้านี้นายเหวินเจียเป่า นายกรัฐมนตรีจีน ก็ได้ออกมากล่าววิพากษ์วิจารณ์บทบาทของนายโปชิไหล ในการพยายามปลุกระดมลัทธิสังคมนิยมเหมาแบบสุดโต่งในหมู่ชาวจีนอีกครั้ง
但是现任重庆市委
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ผู้นำระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
和市政府。
วิพากษ์วิจารณ์กันเองต่อหน้าสาธารณชน ยิ่งไปกว่านั้น การที่นายโปชิไหลเป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพล แต่กลับมีทัศนคติอนุรักษ์นิยม ซึ่งตรงข้ามกับนายสีเจี้ยนผิง ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของจีน ตลอดจนนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปัจจุบัน ที่เปิดรับความเป็นเสรีและทุนนิยมมากขึ้น ยังทำให้หลายฝ่ายมองว่า การสั่งปลดนายโปชิไหลในครั้งนี้ เป็นการแผ้วถางอุปสรรค
Deliver his work report. In that long speech, if you read between the lines carefully, and the conversations kept behind closed doors,
ทางการเมือง ให้แก่นาย สีเจี้ยนผิง ในการก้าวขึ้นสู่ ตำแหน่งประธานาธิบดีในปลายปีนี้อีกด้วย
cordoned off from.